สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านั่นก็คือ โตโยต้า ไฮลักซ์ ทราโว่ 2025 ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรถกระบะที่มาแรงสุดๆในปีนี้ทั้งในเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์คนไทยมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยนะครับ โตโยต้า ไฮลักซ์ ทราโว่ 2025 มาในรูปแบบที่แข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันมีไฟ daylight ในตัวกระจังหน้าถูกออกแบบให้ใหญ่ขึ้น ให้ความรู้สึกบึกบึนและพรีเมียมกันชนหน้ามีเส้นสายที่คมชัด ช่วยเพิ่มความสปอร์ตส่วนด้านข้างตัวรถก็มีการเพิ่มความโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วพร้อมโป่งล้อสีดำที่เน้นความแกร่ง เสาอากาศแบบครีบฉลามและราวหลังคาที่สามารถใช้งานได้จริง ด้านท้ายของรถก็ออกแบบได้ลงตัวมาก ไฟท้าย LED ทรงใหม่พร้อมโลโก้ ทราโว่ที่เพิ่มเข้ามาทำให้ดูพรีเมียมขึ้นเยอะครับ มาดูเรื่องของสมรรถนะกันบ้าง โตโยต้า ไฮลักซ์ ทราโว่ 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบแปรผันให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดาในบางรุ่นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2WD และ 4WD แล้วแต่รุ่นย่อยการตอบสนองของเครื่องยนต์นั้นทำได้ดีมากครับ แรงบิดมาเร็วขับขึ้นเขาลุยน้ำหรือวิ่งบนถนนลูกรังได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างถูกปรับใหม่ให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้นแต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ เช่นระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชันทำให้ขับได้ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น ในส่วนของภายในห้องโดยสาร โตโยต้า ไฮลักซ์ ทราโว่ 2025 ได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูทันสมัยและใช้งานง่าย ภายในใช้วัสดุที่ให้สัมผัสดีเบาะนั่งหุ้มหนังแท้รองรับสรีระได้ดีโดยเฉพาะเบาะคนขับที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ หน้าจอแสดงผลกลางเป็นระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงที่คมชัดระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่งทำให้ทั้งคนขับและผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง ด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวางนั่งสบาย พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ถือเป็นรถกระบะที่เหมาะกับการใช้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลครับ มาถึงเรื่องราคากันบ้างครับ โตโยต้า ไฮลักซ์ ทราโว่ 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อย โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 820,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจไปถึงราวๆ 1,250,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและออปชั่นจัดเต็มเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามาก ทั้งในด้านสมรรถนะความปลอดภัยความสบายและดีไซน์ที่โดดเด่น โดยรวมแล้ว โตโยต้า ไฮลักซ์ ทราโว่ 2025 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย ทางด้านงานบรรทุกการเดินทางไกลหรือการใช้ในชีวิตประจำวันด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่แข็งแกร่งและภายในที่ให้ความสะดวกสบายพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรมองข้ามในปีนี้เลยครับ ถ้าใครสนใจอย่าลืมไปทดลองขับกันดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่ารถกระบะคันนี้มีดีมากกว่าที่คิด ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ